กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวครั้งที่ หกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า คมสัน สุดแก้ว เจ็ดหนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า คมสัน ข้าพเจ้านายคมสัน สุดแก้ว ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่ปุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี เกิดเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. สัคเคกาเมจรุเปสิริสิขรเตจันลเขวิมานิทีเประเถจคาเมตลุนะคะเนเคหะวัตถุมิหิเกเตภุมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเมยักขะคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวมิสันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมพนตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพนตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพนตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสนังวลัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสนังวลังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถหัตถยสัพพะปานินังปริตวปรมีสัพพะปโตสโพติมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภูปัทวา มหากรุณิโกนาโถเหตายสัพพะปานินังปริตวปรมีสัพพะปโตสโพติมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภูปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปริตวปรมีสัพพะปโตสโพติมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภูปัทวา บทสวดมหาสมัยสุตเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิโสวิหารติกปีโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัทธิงมัจจมัตติหิภิกขุสติหิสเบวะอรันติหิทัสสิหิจารุกทัตุหิเทวตายิโพเยนะสนิปริตา โหนติพนตังทัสสเนภิกขุสังฆจะอาราโคจตุนังสุทธาวตกายิกานังเทวนังเอตถะสิยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัทธิงมัจจมัตติหิภิกขุสติหิสเบวะอรันติหิทัสสิหิจารุกทัตุหิเทวตายิโพเยนะสนิปริตาโหนติพนตังทัสสเนภิกขุสังฆจะ ยานุนะมยปีนะกวาตินุปสังเมยมะอุปสังเมตวะภควโตสันติเกปเจกถาปสยมติ อาตโคตาเทวตาเสยทปีนมัพพลวาปริโสสมิตังวาพังปสาเลวะปสาตังวาพังสมิสยาเอวเมวตุทาวติสุเทเวโสอันตะอรหิตาภวโตปุระโตปโตรังโสอัตโคตาเทวตาโมตังภวิวาเทวเอกามันตังอัถังโสเอกามันตังทิตาเขาอตกาเทวตาภวโตสันติเกมังตังอปาสิมหาสมัยปนัตติมิงเทวกยาสมากตากตมหาอิมังธรรมสมยังทกตายเยวะปริหิตสังติอัตโขปราเทวตาภวโตสันติเกอิมังถังอปาสิตตราภิกขุสมาทังสุจิตตังอัตโนชุกามะกังโสสารเทวเนตานิขเหตวะอินทิยานิลขติปริตาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอปติเชตวะคิลังคิโรบริชังเอนกิลังโหจามะเมชาเตจรันติตุทาวิมราชกุมันตาสุทันตาสุสุนาคติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอปติเยเกจิพุทธังสนังกตาเสนะเตขมิสันติปยะภูมิปายามสังเถียงเทวกยังปาเรเปรสันติตินะโคปะภิกขุมาเลสียพุยนะภิกขุตัสสุโลทัตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติทากตังตัสสนะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขุเอเหสงติตมัทนังสันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพเพปุกตนังตัปปะไมวะเทวตาสันนิปติตาเอสงสยทวิมหังเอตริเยปิเตภิกขุเอพุทธิติคาราปัทนังสันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพเพปุกตนังปรมัยวะเทวตาสันนิปติตาภิสันติสยทวิมหังเอตริหิอจิกิสมิภิกขุเอโดเกนังนามินิกิตยิสมิภิกขุเอโดเกนังนามานิเทสิสมิภิกขุเอโดเกนังนามานิตังตุนาถาสาธุกังมนัสสิโกรธะภาสิสมิติเอวมันติติโคเตภิกขุภวโตปจโสสมภวะตโทจะสิโลกะมนุกัสสมิทาภุมาทัสสีตาเยสิตาคิปลังภิตตาสัมหิตาปุถุติหาวสลินา โลมหังสาภิสมโนอุทานมัสสาสุทาวิสัมนาเวลามิยมปิญโยปัญญเตตวาวนะวเนกปิรัตเวตโตอมันติตถาสาวเกสัสนิรเตเทวกยามิงตาเตวิชรถาภิกโวเตจะตปะมะกะลงสุตวาพุทธสังเตตัมปัตตหินังอามนุสานัมมัทนังอาภิเกสตะมัทคงสหสังอาทัสติงสตังเอเกสัสนังมนุสานัมสงอาภิเกนันตมัทคงนิสาตภาพุตาหงสัญญาสพังพิญญะววคิตวานะจักขุมาตโตอมนิสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวกยาภิงตาเตวิชนะถาภิกโวเยวหังกิตยิสมิคริหินุปปโสตาสาสาวยะขาภุมากปิรัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสปิติกุนังยะสาหสาหิมตยขานันตวิโนทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสปิติกุนัง มัทาม เอสตาคิลาติสาสายขานาตวิโนทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสปิติกุนังอิเจเตโสรสะหัสสายขานาตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสปิติกุนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตวินิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสปิติกุนังกุมพิโรยให้โกยปุลสานิเวสนังวิญญนังสัตตสาสังยคนังปีโรปสติกุมพิโรยราชไคโกสบัคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโถปัสสติคทามนังทิปติมหาราชายติโสพุตตาปิตัสสะภาวนมพลายทิมันโตชุติมันโตวันวตยสติโนมัทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสติกุมภทนังอธิปติมหาราชายติโสพุตตปิตสะภาเวนมาพลายทิมันโตชุติมันโตวนตยิสสิโน วัฒมนาภิกมุภิกนังสติวนังปจิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายติโสพุตตปิตสะภาเวนมาพลายทิมันโตชุติมันโตวนมันตยิสสิโนมัทมนาภิกมุภิกนังสติวนังอุตตรันจติสังราชาโกรุตปสติคนังอธิปติมหาราชายติโสพุตตปิตสะภาเวนมาพลายทิมันโตชุติมันโตวนมันตยิสสิโน วัฒมนาภิกมุภิกนังสติวนังปุริมติสังวัตตะลุทักขินาวิรุณโกปจินาวิรุปโกกุลตัง กุโรตลังหิสังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาตโรทิสาทัชลามานาอัฏฐสุนวันนิกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะคูจาริกสถามมายากุเตนตุเวเตนตุวิพุจวิพุตตสหะจันทโนกรรมสิทโธจกิโนคนุนคุณนิคนุจัปปนาโทปะมโยจเตวตุจมัตลิจิตโตจักรพุทธโรราชาชนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะเต็มบุรุสโลจัสอิติจันเยจาระชโนคณปัสสะราชิมัทมานาภิกมุภุกนังสติกุนังอัตคุนัมสานาคาเวสาราธาตัจกากรรมรัตลากุปยคาสายติยมนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสเตโนเอโรโนมหานาโคสคัมสปติวนังเยนะคาเจสสารันติทิพาทิชาปิขิวิตจุขุเวหายสัตเตนะมุชปตาเจตาสปนาอิติเตสานามังอภัน อภยันตฐานะครชนะมัสสิทุมนะโตเขมกาสีพุทโธสันหิวจิเหปยันตนาคตปนาสัมกังตุปทังทิตาชินาเถนะสัพพังสลาสตาพุทโธสวัสติทิมโตยิสัสโนกลชามหาสมาสลานาวิสาเวปจิตติสุจิติจัพพระโทนโมจิสหสารันจัพพรุปตนังสัพเพเวโรจนมกาสันนิตวาพลึงเสนังโลหปทุปะขมงสัมโยธนิปเตภุนังสัพปิติโกนังอาโปจัตเทวปฐวิจติโชวโยตถาคมงวนาวนาเทวสมุติเยสาสหะเมตตากนกายกาคุเทวยสสิโนทสิเตระสากยาสเพนะตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะตยิสติโนมัทมานาภิกงผู้กนังติโกนังเวนทุจเทวสาริจสมาจตุยามาจันทสุมิสาริวาจันทภูปริตาสุริสุมิสาริวาสุริมภูปริตานักขตานิปลักตาคูนทรากาวสนังสวุถุสกุปกัปนิโตรสติระสากยาสเปนะตวิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะตยิสติโนมัทมานาภิกมุผู้กนังติโกนัง อัฏฐคุสาบุเทวาจนมกิจการวิทกาจโลชาจะอุมาปุปานิปัสสนุวรนาสหธรรมจะอจุตาจะนิชกาสุริยริลาโกโคเสติโนทัสเตทัสถากายาตเปนะตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะตยิสติโน รัมนาภิกมุผู้กุนังติงนัง สมนามหสมนามนุสามนุสุมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมัมปตุสิกาทาโคโลเทวเยจโลยตวสโนปะคามาปะกาโอคูเทวเยสสิโนทัสเสติทัสถากายาตเปนะตเวโนอิทิมันโตชุติมันโตนะตเยสสิโนมัทมนาภิกมุผู้กุนังติงนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวจักนาตรามตาหาลักชามิสกาตเยสสิโนเทยังอาคาปจิโนยุทิสัพภวิสติทัสเสเตทัสถากายาตเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะตเยสติโน ปนัมนาภิกมุภุกังเสติงนังเคเมตุสิตายามาคาตกาจยสสิโนสัพเพตกาลัมมติตาจุตินมาจัตวานิมมานติโนอาควถากุบาลิมิตาทัสเตทัสถากายาตเพนะตเวโน อิทิมันโตยุติมันโตวนัมันตยิสติโนมัทามนาภิกุงภิกุนังสัพพิติมนังสัจเตเทวนิกายเพนะนาตวนิโนนามันวยนะขจุงเยจันเยสติสาสหะพระพุทธชติมัคคิลังโอคตปิตาโอคตินมนาตวังนเขมลังนาคังจันทังวติตาติตังพระมาปริมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมโลติโตจัตขะมติงวนังตาสภามโลกนังมหาปัมปิวติอุปปนิชุติมันโตพิสมาโกโยเยสสิโสเรสติตาอิสโลอาคูปเจกวาสติโนเทสัญจามิสโตอาคาลิโตปริวโตปาริวลิโตจัตเตจัสปิมิงเตติเทวสปามเกมัสนาภิกมิปาสกันทัสสามทิยังเอทคันธาปนาธารักขมัทปโดสมตาปริวเดชะ มาโวมุจิตากุจินังอิติตถะมาอัตโนกนาสินังเปสยิปานินตละมหาจสลังตวานัมเประวังเอถาปวสโกมิโคทนายโตสุจโกตถาโส ปจุทวติสังกุโทเสียงวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานันจกุมารโตอมนิสถาสาวเกสเนระเตมาลสินาภิกันตเตวิชนะถาภิโก ติจตปะมะกะลงสตอพุทธศาสนังวิตะลาคิหิปกะมุงเนสังลมเปยงสเปวิหิตาสังวาปยติตายิสโนมาตติธาปติหิตาวกติชิเนสตติ บทสวดจุลชยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะสิทธิปสิเดวานายะปริมิสลับสิทธิพระมาเจนทาจตุโลกากปิรขกาเธอมุตตาโพตุคังคาจาธรรมะชัยสิทธิพนเตเชียเชียทนิทนิอุทธินาทีนาทีเชียเชียโคลตนนิสัยนิไรสายสีนามิรุราชพนราชีเชียเชียขมิรสมเบนากินทนาคีปิสัยจบตักเลเชียเชียทุนิมิตาดุขีเชียเชียสิงคีตุธานมุขชาเชียเชียวรุณมุขสัตตาเชียเชียจัปปาทินากุลคันทงเชียเชียข้าจะโกนตัวรงสุการะผู้ชงสิหาพยคติปาเชียเชียรุณมุขยาตาหิตาหิตาเสนารีปุณสุทินันติเชียเชียสุขาสุขาชีวิเชียเชียทนีตะเลสถาสุเชียเชียเชียตนีสันติตถาเชียเชียมกราราญาโปกิเชียเชียวรุณยาขิเชียเชียรักสิสลับเชติชา เชียเชียพามิทคนาเชียเชียราชาธิราชชัยเชียเชียปริงสัมบังเชียเชียอรันตาจัต ปัจเจกพุทธสองเชียเชียมเหสุโรหโรทินทิวาเชียเชียพมาสลโข เชียเชียนะกุวินุทกุวิรูปโขจันทมาตวิเชยเออินโทจวินัตโยจักกุวิโรวนุปิจะอคิวโยจะปัจจุนุกุมโลทัตตาระทโกอัฏฐารสามหาเทวสิติตาสาอาทโย อิสิโนสาวกาสภาเชยรามมพนุติเชยธรรมโมจัสังโฆจัทัสปโรเชยกังเอเตนะเชยเตชินะพุทเชยสติมรติเอเตนะพุทธเตชินะหุนตเตเชยมคลัง เชยปิพุทธสัสลิมโตอายังมัสสะจัปปปิมโตปลาชิโยโอโคเสมทิมันเทปมติตาเชย ตถาพระมนามิสโนเชยปิพุทธสัสลิมโตอายังมัสสะจัปปปิมโตปลาชิโย อุโคเสมทิมันเทปมติตาเชยตถาอินคนามิสโนเชยปิพุทธสัสลิมโตอายังมัสสะจัปปมิมโตปลาชิโยโอโคเสมทิมันเทปมติตาเชย ตถาเทวคนามิสโนเชยปิพุทธสัสลิมโตอายังมัสสะจัปปปิมโตปลาชิโย อุโคเสมทิมันเทปมติตาเชยตถาสุปนคนามิสโน เชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสัจจปปิมโตปลายชโยอุโคเสมทิมันเทปโมทิตาเชยตถานาคนามิสโน เชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสัจจปปิมโตปลายชโยอุโคเสมทิมันเทเปเอปโมทิตา เตยมทิมันเทปโมทิตาเชยตถาสัพพมคนามิสโนเชียนโตภริยามเนสกยนังนันทิวัตโน เอวังตวังเชวโหหิเชสุจมังคลีอปราชิตมังกิติเตปทวิโปกเลพิสเกตพุทธังปโตปโมทติทนัคตังสมังคลังสุปปตังสุติตังสุกุโนสุมุนโตจัตุยิสังพระมจรุสุปรักขินังกายกมังวจกมังปรักขินังปรักขินังมโนกมังติตปรักขินาปรักขินังนิกตอนะพัตติปรักขิเน เตียถารัฐาสุกิตาวุรุณหาพุทธศาสนีอรุคาสุกิตาโหทาสหสภิยติพิสุนันตุพลโตยิทวาสิมิงทาเนทิกตาทิกายุกาตถหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุยนาศาสนังยกจิปตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนและถายตกะเลภวสงวสาวะ วสังวสาวราหากายโลคาจุปทวาติสังนิวรนตุจสัพพทากยสุขังจิตสุขังอรหันตุยิทาระหังบทสวดธรรมานิยาม นิยามสตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภวส วัติยังวิหารติวิเชตวเนอิอานากะปินทกิกัสสะอาราเมตถะโกภควาภิกขุมนสีภิกขุวติปนาเตติภิกขุปโตปัจจสุสมุวัตโรจัก อุปทาวภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมตตาธรรมนิยามตาสัพพิสังกรังนิยติ ตังถาคโตอภิสมุจติภินเมติภิสมุจตวะภิสเมตวะจิกติเตสิติมัญญาปติปัตตปิติวิรวติวิภชติ อุตานิกโลติตเปสังขาลานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานุกติ ตังถาคโตอภิสมุจติภิสเมติภิสมุจตวะภิสเมตวะจิกติเทเสติปัญญาปิติปัตตปิติวิรวติวิภชติอุตานิกโลติสัพเพสังขารานุกติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตติอธิกติ อธิกติเตสิติมัญญาปิติปัฏฐปิติวิรวติวิภชิติอุตนิกโลติสัพเพธัมมาอนัตติอิธัมมโวจะภควาอันตมนาติภิกขุวโต ภาสิตังอภินันทุติ บทสวดภัทเทกตถาติตังวะเมยะนัมปตินังเขนะกตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พะวง ไม่พะวงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงที่ตปินาตังปนจะอนาคตังติดเป็นอดีตก็ลาไปแล้วติดเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจะโยธรรมังแต่ถาถาวิปัสสติสังนังอสังกุปตังวิธรรมนุรีพุทธเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าในที่นั้นๆอย่างจิตเจี๊ยบไม่ว่าแข็งแข็งผลพ่อคุณอาการเช่นไว้อาชีวกิจบะ มาตปัง กิจจามาตปังโกชัญญานังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้คือจะรู้ความตายในผู้นี้ในโนสังกรเตนะมหาเสนามุจนาเพราะการเป็นพิตมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริพตปิงโหระตามาตานิตังตังเวพระเทกราสุติตันโตชิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านนั่งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราตรีแล้วก็น่าชมบทธรรมะเสสังเวคปัจเจเวคณะตาเป็นสังขารและจะสังขารก็กายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่ได้หายไปตาเป็นสังขารุกขาสังขารก็กายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บแต่ไปตาเป็นธรรมานั้นตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ขนถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเรา อทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของยั่งยืนอทวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมิยามลิตพังอันเราจะมุตายไปแท้มรณะปริโยสนังไม่ชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิตังชีวิตตังไอชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่สังเวชอายังกายโยอจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอดีตเสียติดใจนอนทับประเวงซึ่งแผ่นดิน กลิงขดังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และฟืนที่ถางหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจา วะ สังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยะธิมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความดับไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วุปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติ จะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเทวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังยไสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจยังกิจิกุสลังกัมมังสัพพีปฏิหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภวันโตเยเทวาสีมิงฐาเนทิกตาทิกายุกาสัทธาโหนตุทุกตาโหนตุสัพพทะเอทุกขาปมุญจตุมาตาปิตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพยตกาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพอายตกาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพปิตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพอาจาริยุปัจจยสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพนักขตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพเทวสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพสามตินังสมเชตโวบทสวดบูชาหลวงพ่อทวดนะโมโพธิสัตโตคติมยติภควานะโมโพธิสัตโตคติมยติภควานะโมโพธิสัตโตคติมยติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปเคลปฏิเกลติงติงตาธรรมชานินพนตุปิตาสนิกโลเตทวิหารเตเลเถระจมัชชานวกาจพิโกสลามกาธนาปฏิยปสกาคามายติสานิคามาจิสราสปานาสุกตาพนตุเตชลาพุชาเยปิจอันตสังวาสังเสริชตาอาทวปฏิกานิกังธรรมลังปฏิเตสเปปิตุกตากลงตุสักยังถ้าตุเจลังตังธรรมโมธรรมตราจปุกราสังโฆโหโตธรรมควะอาติยจีตยะจะอเมรักขโตตตโมสัพพิปิธรรมัจจารินุทิงสัปปาปเนยมะธเมปุเรเตปตนาโหตุสปิปิปเนตเปปิ ปานิโนพุทธศาสนิสมาทานังพุทธันตุกะเลเทวโปสตุวุฒิภาวิยสัตนังสมิทานิตุมิทานิงมาตาปิตาจัชังนิจังลักขติประกังเอวังธรรมินะราชชาโนปชังลักขตุปทา เทวตาอยู่ชนะคาถาปตายนึกนิทุขาปยปตายนิพยาสกปตายนิสกาโหตุตปิปิปนิโนเอตาวตาจามิสัพพตังยุทธธรรมัง สัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติทิยาทานังทันตุสัตยะสิลังลักขตุปทาพนาวตาโหนตุขยสุตวตากตาสุมะโคงถาหุตปังสมังคลังลักขุตปเทวตาสัพพพุทธานุภาวินาสติโหนตุเนตรังโหตุสัพพังสมังคลังลักขตุปเทวตาสัพพธรรมานุภาวินาสติโหนตุเนตรังโหตุสัพพังสมังคลังลักขตุปเทวตาสัพพสังฆานุภาวินาสติโหนตุเนตรังสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจ เตชินะรักขมติสโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังหัตตนันจเตชนะรักขมติสโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมว่ามีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ผู้ประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตจัดขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเทอญ